สวัสดีครับ พ้อกับผมป๊อปเสียบครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอาการปั้มเบรกหน้าครับ ปั้มเบรกบน อาการกำไม่ได้ เบรกบ่อยู่ครับผม ใช้งานไปดนๆ เป็นเกือบทุกคันแหละครับ ใช้งานไปตามอายุการใช้งาน เก่ามาเฒ่ามา นี่ บีบบ่ได้ ใส่บ่ได้ เฮาสิมาพาเปลี่ยนชุดซ่อมครับผม เฮามาถอดนี่ก่อนเลย ง่ายมากเลย ถอดก่อน ยามนั้นจั่งถอดง่าย เบอร์ 10 ครับผม ถอดขาเบรกออกก่อน เวลาถอดปั๊มออกมามันจั่งถอดง่าย บางคนก็เปลี่ยนชุดซ่อม บางคนก็เปลี่ยนปั๊มใหม่ก็ได้ครับ แล้วแต่งบประหยัด งบน้อย งบหลาย สายไฟครับ ขึ้นข้างล่าง สายไฟออกแล้ว เบอร์ 12 ครับผม ระวังน้ำมันหกครับ น้ำมันเบรกน่าจะมี นี่ ช่วยได้ ถุงครับผม ยืดอกพกถุง เบอร์ 12 ครับ ขันออก น้ำมันเบรกเต็มเลยครับ แต่ว่ากำบ่อยู่ กำบ่ได้ เป็นประจำครับ หลายคัน ใช้งานเป็นนานๆ เกิดการเฒ่ามา คือจั่งคนแหละครับ ตามอายุขัย หรือให้บ่ให้มันฮ้างนี่ก็เป็นไปบ่ได้ เอาห่อไว้อย่างกันน้ำมัน กันน้ำมันย้อยใส่ชุดสี นี่ก็เบอร์ 8 ครับ นี่ค่าย ทุกรุ่นครับคือกัน ใช้งานไปดนๆ ใช้งานไปนานๆ สามารถเปลี่ยนชุดซ่อม อันนี้ครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็สิมาล้างทำความสะอาดมา ตามมาพี่มือกล้อง เฮาสิล้างทำความสะอาดนี่ครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนนั่งล้างเลยครับ ถอดเลยนะครับ ขั้นตอนรื้อเฮาก็ล้างทำความสะอาดครับ ใช้ความแคลกขันออก น้ำมัน น้ำมันเบรก ดูเศษอะไรบ้างฮะ นี่เบิ่ง นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ เหนียวตุย เหนียวตุยเลย ต้องล้างทำความสะอาดครับ นี่ครับ ที่นี่มีกิ๊บอยู่นี่ เห็นไหมเอ่ย เป็นกิ๊บนี่ครับ ใส่คีม ทางคีมไอ้นี่ครับ นี่ครับ ใส่คีม หุบคีมหุบ คีมทาง แต่เฮาบ่ใส่ เฮามีอยู่คีม เฮาเอาแบบง่ายๆ บ้านๆ ครับ จิ้มเลย นี่ครับ นี่อาวุธจำเป็นเลย หัวสี่เกียร์นี่ต้องมีทุกร้านครับ คีมทางเฮาใหญ่เกินไปเข้าบ่ได้ เฮาต้องใส่แบบบ้านๆ ครับ สูตรบ้านๆ ใส่หลายสูตร ออกมาแล้ว สักครู่ครับ คีมทาง คีมหุบต้องน้อยๆ อันนี้มันใหญ่ครับ ที่ที่ง่าย ง่ายดายที่สุด นี่ครับ ตัวมันสึก ลูกยาง สปริง สปริงยังบ่ทันออกมาเลย วันนี้มันแดด นี่เขาก็ล้างทำความสะอาดครับผม นี่ครับ เราก็ล้างทำความสะอาด เป็นทุนใส่ได้ครับ ล้างแปรงขัดๆ จั่งซี้ครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาด แล้วตัดภาพไปตอนล้างแล้วเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาครับ หลังจากเราทำความสะอาดล้างเรียบร้อย นี่ อุปกรณ์ล้างเรียบร้อย นี่ครับ เป็นชุดใหม่ ที่เราสิเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นั่นชุดเก่า เบิดสภาพ นะครับ เราก็มาประกอบเลย ชุดใหม่จะ
โอ้ย
นี่นะครับ ก็จะให้มาลูกยางตัวใหม่กับสปริงครับผม กับแหวน มาประกอบเลย สปริงเราใส่เข้าไป นี่นะครับ ขาดไม่ได้น้ำมันครับผม หล่อลื่น หล่อลื่น ทาก่อน ทาทุกอย่าง โล่มเข้าไปครับ มันจั่งเข้าไปง่าย ครับ เข้าไป ทาเรียบร้อย ขออนุญาตใส่ตีนนิดหนึ่ง แหวนใส่เข้าไปครับ แหวนรองก่อน แหวนล็อก เนี่ย ใส่ตัวสอย ตีนสอย นะครับ กดเข้าไป คีมเฮาเข้าบ่ได้ครับผม ใส่คีมหนีบคราวเดียวก็เข้าครับผม ตอนนี้เฮาคีมมันเข้าบ่ได้ แก้ปัญหาก่อน ทุลักทุเลนิดนึง คีมเฮาใหญ่โพด เข้าฮูบ่ได้ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย เด้งดีครับ ยางครับนี่ ยางกินเข้าไป ครับ ลูกยางเข้าไปแล้ว ประกอบเลย นี่ยังวะ นักเลงตีกันครับ นักเลงตีกันฮ้องแฮงครับ หาเมื่อยวันเสียงหยัง เบอร์ 10 ครับผม ตอนนี้ โอ้ พี่นักเลงออกมาอีกแล้วครับ ตัวนั้น โอ้ อันนี้นักเลงใหญ่ ยินเสียงบ่ได้เด้เนี่ย ไปจัดการมันเลย ไป มันมาท้าทายอำนาจ ไป ลุย ไปลุยมันเลย ไปลุยมันเลย นี่ครับ ที่แรกจากบ่ดี นี่ ไป ประกอบเลย เบอร์ 8 ครับ น้ำบอกหมอกกัน หมอก ที่เขาขาบ่นักเลง มันนั่นคือว่าอยู่ในบ้านบ่ออก เบอร์ 8 ขันเข้าไปครับ ถือเขาขาบ่เฮ้ย นี่ครับผม ใส่เข้าไป ตามระยะก็ ล้างทำความสะอาดเพื่อที่ออกนะครับ ในสายก็คาดว่าน่าจะมีแต่ตมเลยครับ เดี๋ยวไล่ระบบน้ำมันออกหมด เป็นสนิมเลยนะครับ อยู่ในสาย ไม่ขึ้น น็อตมีสนิมนิดหน่อย เดี๋ยวครับ ขออนุญาตล้างน็อตแป๊บนึงนะครับ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย เป็นแหวนทองแดงนะครับ นี่แหวนทองแดงสองตัว คนละฝั่ง เบอร์ 12 ขันเข้าไป แล้วก็เติมมันเบรกเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่ ดีขนาด กล้อง มาเบิ่งก่อนครับว่ามันมีตมบ่ข้างใน อื้อหือน้ำเป็นตม อื้อหือพี่เป็นสนิมเต็มเลย สนิมเต็มเลยครับ ไล่ออกให้หมดเลย ใส่กระห้อง เอาไล่พวกที่น้ำที่เก่าที่นี่ครับออกให้หมดเลย มันเป็นสนิมครับ เลยบอกว่าเดี๋ยวตีกลับขึ้นไปอีกเป็นสนิมอยู่เหมือนเดิม นี่ครับไล่ มันยังแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวขออนุญาตไล่ สนิมออกเรียบร้อยครับเดี๋ยวถ่ายมึงใหม่ครับผม ครับได้แล้วนะครับหลังจากเขาล้างปั๊มเขาล้างสายพร้อมแล้วก็ล้างปั๊มล้างพร้อมนะ ประกอบไว้ครับ มันเข้าไปครับ เดี๋ยวดีเทสให้บ้างครับ นี่ครับประกอบ ฝนติดตกครับ ล้างสรุปแล้วล้างปั๊มบนเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ล้างสาย มันเป็นตมครับ แล้วก็ล้างปั๊มรางปั๊มรางก็เป็นตมครับ เดี๋ยวขันเรียบร้อยเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเดี๋ยวเทสให้เบิ่งเลยครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว เป่าก่อน ปักไฟปักไฟ ล้างรถให้พร้อม โอเค โอเคใช่ไหม นี่ จากที่แรกอยู่ไม่ได้ ล้างครบ ล้างทุกระบบเลย ไป นี่ เห็นไหม นี่ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนชุดซ่อมปั้มเบรกล่าง ปั้มเบรกล่าง เบรกบนพร้อมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ